สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quietly Epic ยิ่งใหญ่แบบเงียบๆ มีคนมากมายที่บอกว่าตัวเองมีเป้าหมายในชีวิต แต่เมื่อถามลึกลงไปว่า แล้วเป้าหมายนั้นคืออะไรคำตอบที่ได้ กลับคลุมเครือ เลือนลาง และไม่มีรายละเอียด อยากรวย อยากประสบความสำเร็จ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นคำเหล่านี้ฟังดูดี แต่ไม่ต่างอะไรกับฝันกลางวัน หากไม่มีแผน ไม่มีตัวเลข ไม่มีวันเริ่ม ไม่มีเส้นตาย มันก็เป็นแค่คำสวยๆ ที่พูดให้รู้สึกดีชั่วคราว เป้าหมายที่แท้จริงต้องจับต้องได้ ต้องวัดผลได้ และต้องรู้ว่ากำลังอยู่ตรงไหนของเส้นทางนั้น เป้าหมายที่แท้จริงต้องแปลงเป็นแผน และแผนนั้นต้องแปลงเป็นการกระทำประจำวัน ไม่งั้น คุณจะเดินอยู่กับที่ แล้วก็หลอกตัวเองว่ากำลังมีความฝัน ฝันแบบไม่มีทิศทาง คือกับดักของคนที่หลงคิดว่าตัวเองกำลังมุ่งหน้า ทั้งที่ในความเป็นจริง คุณแค่วิ่งอยู่ในวงกลม อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นจริง ๆ ใช่ไหม เขียนมันลงไป ระบุให้ชัดว่าคุณจะทำอะไร ภายในวันไหน และวัดผลด้วยอะไร ไม่ใช่แค่อยากรวย แต่ต้องรู้ว่าภายใน หก เดือนจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ ด้วยวิธีไหน และต้องเริ่มทำอะไรตั้งแต่วันนี้ ความชัดเจนคือพลัง รายละเอียดคือเข็มทิศ และการลงมือทำคือสะพานเดียวที่พาคุณเดินจากฝันไปสู่ความจริง จำไว้ เป้าหมายที่ไม่เป็นรูปธรรม ไม่ใช่เป้าหมาย มันคือฝันกลางวันที่ทำให้คุณรู้สึกดี แต่ไม่มีวันเปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณยังไม่กล้ากำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน คุณจะไม่มีวันรู้เลยว่า คุณควรเดินไปทางไหน เพราะทุกทางจะดูเหมือนใช่ ทุกอย่างจะดูเหมือนสำคัญ สุดท้ายคุณจะเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้เข้าใกล้อะไรเลย นี่แหละคือความจริงที่เจ็บปวด คนส่วนใหญ่ไม่แพ้เพราะไม่มีศักยภาพ แต่แพ้เพราะใช้ศักยภาพของตัวเองไปกับสิ่งที่ไม่มีทิศ ไม่มีเป้าหมาย คุณอาจตื่นเช้าทำงานหนัก พยายามเรียนรู้ แต่ถ้าคุณไม่มีภาพที่ชัดเจนในหัว ว่ากำลังสร้างอะไรกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน ความเหนื่อยทั้งหมดนั้น อาจกลายเป็นเพียงแค่ความยุ่งเหยิงที่ดูเหมือนมีประโยชน์ ความจริงคือ คนที่เดินช้า แต่รู้ว่ากำลังมุ่งไปทางไหน ไปถึงก่อนเสมอ มากกว่าคนที่วิ่งเร็ว แต่หลงทางตั้งแต่แรก ชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนในวันที่คุณกล้านั่งลงเงียบๆหยิบกระดาษแล้วเขียนเป้าหมายชีวิตของตัวเองให้ชัด เขียนแบบที่ไม่สามารถเข้าใจผิดได้ เขียนแบบที่แม้แต่คนแปลกหน้าก็สามารถอ่านแล้วรู้ทันทีว่าคุณต้องการอะไร ไม่ใช่แค่อยากรวย แต่เขียนว่าใน สิบสอง เดือนข้างหน้า ฉันจะสร้างรายได้เสริมเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ด้วยการขายของออนไลน์ โดยเริ่มจากโพสต์สินค้าอย่างน้อยวันละหนึ่งโพสต์ ตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่แค่อยากมีสุขภาพดี แต่เขียนว่าฉันจะลดน้ำหนักให้ได้ ห้า กิโลภายใน สาม เดือน ด้วยการออกกำลังกายสัปดาห์ละ ห้า วัน และควบคุมอาหารตามแผนที่วางไว้ทุกวัน คุณเห็นความต่างไหม มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือคำสัญญาที่มีเงื่อนไขและเส้นตาย เมื่อคุณเริ่มมีเป้าหมายที่ชัด สมองจะเริ่มทำงานอย่างมีทิศทาง จิตใจจะเริ่มตื่นตัว ความฟุ้งซ่านจะลดลง พลังจะเริ่มไหลเข้า ความชัดเจนจะทำให้คุณโฟกัสได้ลึกขึ้น คุณจะรู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรเสียเวลา คุณจะหยุดตามกระแส แล้วเริ่มสร้างเส้นทางของตัวเอง ทุกๆเช้า คุณจะลุกขึ้นมาพร้อมกับเหตุผล ทุกๆคืน คุณจะนอนด้วยความรู้สึกว่า วันนี้ฉันเข้าใกล้เป้าหมายไปอีกก้าวแล้ว และในที่สุด ฝันกลางวันจะกลายเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้ และชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนจริงๆ จากภายใน
คนที่ล้มเหลวไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความฝัน แต่เพราะเขาไม่มีแผน ความฝันที่ไม่มีแผนรองรับ มันก็แค่ความเพ้อเจ้อ ไม่ต่างอะไรกับการนั่งอยู่เฉยๆ แล้วภาวนาให้ชีวิตดีขึ้น ลองถามตัวเองวันนี้ให้ชัดเจน ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ต่างจากเดิม คุณรู้หรือยังว่าต้องทำอะไรบ้าง ถ้าคุณยังตอบไม่ได้ แสดงว่าคุณยังไม่มีเป้าหมาย คุณแค่มีความหวังที่ไม่สามารถทำให้เป็นจริงได้ การตั้งเป้าหมายไม่ใช่แค่การเขียนคำใหญ่ๆ ลงกระดาษ แต่มันคือการแยกย่อยออกมาให้ชัดเจนว่า คุณจะทำอะไรในแต่ละวัน จะวัดความคืบหน้าอย่างไร และจะรู้ได้อย่างไรว่า สิ่งที่ทำอยู่กำลังพาคุณไปที่ไหน คนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้ตื่นมาทำอะไรก็ได้ตามอารมณ์ เขาตื่นมาทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำไม่ว่าตอนนั้นจะอยากทำหรือไม่ก็ตาม เพราะเขารู้ว่าเป้าหมายที่ชัด มันมีพลังมากพอที่จะชนะความขี้เกียจ ชนะความเฉื่อยชา และชนะข้ออ้างทุกอย่างที่เคยมี เป้าหมายจริง ๆ คือสิ่งที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ มันจะเปลี่ยนวิธีใช้เวลา เปลี่ยนวิธีเลือกคบคน เปลี่ยนแม้กระทั่งวิธีพูดกับตัวเองในแต่ละวัน คนที่ไม่มีเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม จะใช้ชีวิตแบบล่องลอย หวังว่าบางสิ่งจะมาช่วยชีวิต หวังว่าโชคจะเข้าข้าง แต่โชคไม่ได้อยู่กับคนที่แค่รอ มันอยู่กับคนที่เตรียมตัวล่วงหน้าเสมอ คุณต้องหยุดคิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งชีวิตจะดีขึ้นเอง มันจะไม่ดีขึ้น ถ้าคุณยังคิดเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม และใช้ชีวิตแบบเดิมๆ จงเริ่มวันนี้ ไม่ต้องรอให้รู้พร้อมทุกอย่าง ไม่ต้องรอให้ไฟแรง แค่เริ่มต้น แค่กำหนดเป้าหมายให้ชัด และแปลงมันเป็นงานที่ต้องทำ เพราะตราบใดที่คุณยังไม่เริ่ม คุณจะไม่มีวันไปถึง เป้าหมายมันไม่เดินเข้ามาหาคุณ คุณต่างหากที่ต้องเดินเข้าไปหามันทุกวัน และเมื่อคุณทำมันอย่างต่อเนื่อง จากเป้าหมายเล็ก ๆ มันจะเติบโต จากนิสัยเล็กๆ มันจะกลายเป็นตัวตนใหม่ของคุณ วันหนึ่งคุณจะไม่ใช่แค่คนที่มีความฝัน แต่คุณจะกลายเป็นคนที่ทำฝันให้เป็นจริงได้ ชีวิตจะเริ่มมีพลังในวันที่คุณตื่นขึ้นมา แล้วรู้ชัดว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไร เพื่อเข้าใกล้ชีวิตที่ต้องการ ไม่ใช่ตื่นมาแล้วไถมือถือ ไม่ใช่ตื่นมาแล้วคิดว่าจะกินอะไรดี ไม่ใช่ใช้เวลาไปกับเรื่องไร้สาระที่ไม่ได้ขยับคุณไปข้างหน้าเลยแม้แต่นิดเดียว ลองคิดดูให้ดี เวลาทุกนาทีที่คุณใช้ มันกำลังสะสมเป็นผลลัพธ์บางอย่าง คุณอาจจะไม่เห็นมันวันนี้ แต่ หก เดือนข้างหน้า หนึ่ง ปีจากนี้ สิ่งที่คุณทำทุกวัน มันจะกลายเป็นภาพสะท้อนชีวิตของคุณ ถ้าคุณใช้ทุกวันอย่างเลื่อนลอย ชีวิตคุณอีกหนึ่งปีข้างหน้าก็จะเลื่อนลอยเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณใช้ทุกวันอย่างมีเป้าหมาย แม้จะคืบไปทีละนิด คุณก็จะกลายเป็นคนละคนกับตอนนี้อย่างสิ้นเชิง และจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ไม่ใช่โชค ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่แรงบันดาลใจ แต่มันคือความชัดเจนในเป้าหมาย ความชัดเจนทำให้คุณรู้ว่าควรปฏิเสธอะไร ในโลกที่ทุกอย่างดูเร่งรีบดูสำคัญไปหมด คนที่ไม่มีเป้าหมายจะหลงทำทุกอย่างที่ไม่จำเป็น แต่คนที่มีเป้าหมายชัด จะกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตที่เขาต้องการ เพราะทุกคำว่าไม่ที่คุณพูดกับสิ่งไม่จำเป็น คือการพูดคำว่าใช่กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ อย่าปล่อยให้เวลาไหลไปกับเรื่องที่ไม่ได้พาคุณไปไหน อย่าปล่อยให้พลังใจสูญเปล่ากับงานที่ไม่ใช่ของคุณ อย่าเอาชีวิตไปผูกกับความคิดของคนอื่น ที่ไม่เคยรู้เลยว่าคุณต้องการอะไรจริง ๆ คุณไม่จำเป็นต้องชัดเจนตั้งแต่วันแรก แต่คุณต้องเริ่มพยายามให้ชัด เริ่มเขียน เริ่มคิด เริ่มกล้าฝันอย่างมีแบบแผน และเปลี่ยนความฝันนั้นให้เป็นแผนปฏิบัติ ให้เป็นระบบที่คุณทำซ้ำได้ทุกวัน จนมันกลายเป็นนิสัย และสุดท้ายมันจะกลายเป็นชีวิตใหม่ของคุณ เพราะคนที่มีเป้าหมายแบบจับต้องไม่ได้ คือคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับความหวัง แต่คนที่มีเป้าหมายแบบจับต้องได้ คือคนที่สร้างอนาคตด้วยสองมือของตัวเอง คุณเลือกได้ว่าชีวิตต่อจากนี้ จะเป็นแค่ฝันกลางวัน หรือจะเป็นฝันที่คุณลงมือสร้างให้มันเกิดขึ้นจริง เป้าหมายที่ไม่ชัดเจน เปรียบเหมือนเรือที่ออกจากฝั่งโดยไม่มีเข็มทิศ ต่อให้ลมแรงแค่ไหนมันก็ไม่สามารถพาไปถึงฝั่งได้ สุดท้ายก็แค่ลอยเคว้งอยู่กลางทะเล เหนื่อยแต่ไม่ไปไหน ใช้แรงแต่ไม่เห็นผลลัพธ์ คุณอาจเป็นคนที่ตั้งใจ คุณอาจขยัน คุณอาจทุ่มเท แต่ถ้าเป้าหมายยังคลุมเครือ คุณจะใช้พลังทั้งหมดไปผิดทิศ แล้วก็จะจบลงด้วยความท้อแท้ สงสัยว่าทำไมชีวิตยังไม่เปลี่ยน ทั้งที่คุณเหนื่อยมากขนาดนี้ ชีวิตจริงไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่พยายามมากที่สุด แต่มันให้รางวัลกับคนที่พยายามถูกทาง และทางที่ถูกต้องเริ่มจากเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน เมื่อคุณรู้เป้าหมายที่แท้จริงของตัวเอง ชีวิตจะเริ่มจัดลำดับใหม่โดยอัตโนมัติ คุณจะรู้ทันทีว่าอะไรควรให้ความสำคัญ อะไรควรตัดทิ้ง อะไรควรเริ่มทำ และอะไรที่ต้องหยุดสักที คุณจะไม่เสียเวลากับเรื่องเล็กๆ คุณจะไม่หลงไปกับคำวิจารณ์ของคนที่ไม่รู้จักคุณจริง ๆ คุณจะไม่ลังเลเมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจ เพราะทุกอย่างที่คุณทำมีจุดมุ่งหมาย มีเหตุผล และมีเป้าหมายรองรับอยู่เบื้องหลัง แล้วสิ่งที่เคยดูยาก จะเริ่มดูเป็นไปได้ สิ่งที่คิดว่าทำไม่ได้แน่ ๆ จะกลายเป็นเรื่องที่คุณกล้าท้าทาย คุณจะเริ่มมองอุปสรรค ไม่ใช่เป็นกำแพง แต่เป็นบันได ที่มีไว้เหยียบแล้วสูงขึ้นกว่าเดิม ความล้มเหลวก็จะไม่ใช่จุดจบอีกต่อไป แต่กลายเป็นข้อมูลที่บอกว่าคุณต้องปรับตรงไหน เปลี่ยนอะไร หรือเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เพราะคนที่มีเป้าหมายเขาไม่กลัวความผิดพลาด เขาแค่ไม่อยากหยุดเดิน โดยที่ยังไม่ถึงจุดหมาย ลองทบทวนตัวเองดูอีกครั้ง วันนี้คุณตื่นมาทำอะไร สิ่งที่คุณทำมันพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายไหม หรือคุณแค่ทำไปตามความเคยชิน ทำไปวันๆ โดยไม่มีอะไรที่คุณกำลังสร้างจริงจัง หยุดหลอกตัวเองว่าแค่ทำเยอะคือพอ เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าปริมาณ คือทิศทาง คุณต้องแน่ใจก่อนว่าพลังที่คุณเทลงไปทุกวัน มันกำลังขับเคลื่อนคุณไปที่ที่คุณอยากไปจริง ๆ
ไม่มีใครมาเปลี่ยนชีวิตให้คุณได้ ไม่มีใครมาเขียนแผนให้คุณเดิน คุณเท่านั้นที่ต้องหยิบปากกา วาดเส้นทางชีวิตของตัวเอง และก้าวออกไปเดิน แม้จะยังไม่มั่นใจทั้งหมด แต่แค่เดิน ก็มีค่ามากกว่าการยืนอยู่กับที่ แล้วฝันกลางวันไปเรื่อยๆ เป้าหมายไม่ใช่ของตกแต่ง มันไม่ใช่คำเท่ๆ ที่เอาไว้เขียนบนกระดาน แต่มันคือเข็มทิศ คือพลังขับเคลื่อน และคือตัวกำหนดว่า คุณจะใช้ชีวิตแบบมีความหมายหรือไม่ ถ้าคุณยังไม่เคยจริงจังกับมัน วันนี้คือวันที่ดีที่สุดในการเริ่มต้น ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ แต่มีไม่กี่คนที่ยอมลงลึกกับคำว่า เป้าหมาย เพราะมันไม่ใช่แค่การตั้งใจ แต่มันต้องใช้เวลาในการคิด ต้องใช้ความกล้าที่จะซื่อสัตย์กับตัวเอง และต้องใช้วินัยที่จะลงมือทำมันจริง ๆ เป้าหมายไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดขึ้นมาในช่วงอารมณ์พุ่งพล่าน มันไม่ใช่สิ่งที่เขียนเอาไว้เล่น ๆ แล้วพับเก็บใส่ลิ้นชัก มันคือคำประกาศ ต่อชีวิต ต่ออนาคต และต่อจิตใจของคุณเองว่า ฉันจะไม่อยู่ที่เดิมอีกต่อไป เป้าหมายที่ชัดเจน จะดึงคุณออกจากพื้นที่ปลอดภัย จะทำให้คุณรู้ว่า เวลามีค่าขนาดไหน จะทำให้คุณเริ่มเลิกผัดวันประกันพรุ่ง เลิกรอเวลาเหมาะๆ เลิกอ้างว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา เพราะคุณจะเข้าใจทันทีว่า ไม่มีเวลาไหนเหมาะสมไปกว่าตอนนี้อีกแล้ว คนที่ชีวิตไม่ไปไหน ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีโอกาส แต่เพราะเขาไม่มีความชัดเจน แล้วก็กลัวที่จะเผชิญกับความจริง กลัวการเริ่ม กลัวความผิดพลาด กลัวว่าตัวเองอาจไม่เก่งพอ แต่คุณรู้ไหม ไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรก ไม่มีใครเริ่มแล้วสำเร็จทันที ทุกคนที่คุณเห็นว่ายิ่งใหญ่ในวันนี้ ล้วนเคยเริ่มจากศูนย์ พวกเขาแค่ไม่ยอมแพ้ และรู้ดีว่า ความชัดเจนในเป้าหมาย คือสิ่งเดียวที่ทำให้เขายังเดินต่อได้ แม้ในวันที่ทุกอย่างดูไม่มีหวัง อย่าใช้ชีวิตแบบคนที่แค่อยู่ไปวันๆ อย่าเป็นคนที่เอาเวลาไปแลกความสบายชั่วคราว แล้วปล่อยให้ความฝันค่อยๆตาย แค่เพราะคุณไม่กล้านั่งลง แล้วเขียนเป้าหมายของตัวเองให้ชัด คุณไม่ต้องเป็นคนพิเศษ คุณแค่ต้องเริ่มจริงจัง เริ่มวางแผน เริ่มลงมือ และที่สำคัญ เริ่มซื่อสัตย์กับตัวเองว่า ตอนนี้คุณอยู่ตรงไหน และอยากไปให้ถึงจุดไหน ภายในกี่เดือน กี่ปี ด้วยวิธีอะไร และมีสิ่งใดบ้าง ที่คุณต้องหยุดทำเพื่อให้มันเป็นจริง เพราะเป้าหมายที่แท้จริง คือกระบวนการเปลี่ยนตัวตนของคุณในระหว่างทาง คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณเอาจริงกับมัน คุณจะกลายเป็นคนที่มีระเบียบ มีวินัย มีทิศทาง และมีพลังที่ไม่มีใครพรากมันไปจากคุณได้ และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะไม่ต้องพูดว่า ฉันอยากได้ชีวิตแบบนี้ แต่คุณจะพูดได้อย่างเต็มปากว่า นี่คือชีวิตที่ฉันสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของฉันเอง ไม่ใช่โชคช่วย ไม่ใช่ฟลุก ไม่ใช่เพราะใครให้ แต่มาจากความตั้งใจที่คุณลงไว้ทุกวัน ตั้งแต่วันที่คุณเริ่มต้นด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน หลายคนหลงคิดว่า เป้าหมายคือปลายทางที่เราต้องไปให้ถึงเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว เป้าหมายคือกระบวนการทั้งหมด คือเส้นทางที่คุณเดิน คือบทเรียนที่คุณเรียนรู้ และคือการเติบโตของตัวตนที่คุณจะกลายเป็น ถ้าคุณตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน คุณจะเริ่มเห็นตัวเองในมุมที่แตกต่าง จะรู้ว่าทุกอุปสรรค ทุกความล้มเหลว ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่เป็นโอกาสที่ถูกซ่อนไว้ โอกาสที่จะเรียนรู้ โอกาสที่จะปรับปรุง และโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้า เป้าหมายที่ไม่มีรูปธรรม เปรียบเสมือนเงาที่ไม่มีตัวตน คุณจะจับมันไม่ได้ จะก้าวตามมันไม่ถึง และสุดท้าย คุณจะปล่อยให้มันเลือนหายไปในความฝัน แต่เป้าหมายที่จับต้องได้คือแผนที่ที่ชัดเจน คือดวงไฟที่ส่องทางในความมืด คือแรงผลักดันที่ทำให้คุณลุกขึ้น และเดินต่อไป แม้ในวันที่เหนื่อยล้า อย่าหลงเชื่อคำพูดที่ว่า แค่ฝันก็พอแล้ว หรือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เพราะถ้าคุณปล่อยให้ชีวิตลอยไปตามกระแสลม คุณจะไม่มีวันได้สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่โชคดีที่สุด แต่เป็นคนที่รู้จักตั้งเป้าหมาย รู้จักวางแผน และรู้จักลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเหนื่อย ไม่ว่าจะเจ็บ ไม่ว่าจะมีอุปสรรค และคุณก็ทำได้เหมือนกัน แค่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากการเขียนเป้าหมายของคุณออกมาอย่างชัดเจน ออกมาอย่างละเอียด ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเมื่อคุณเขียนมันลงไป คุณต้องทบทวนมันทุกวัน จดจำมันทุกวัน จนเป้าหมายนั้น กลายเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของคุณ กลายเป็นแรงผลักดันที่ไม่มีวันหมด แล้ววันหนึ่ง คุณจะพบว่าชีวิตที่คุณเคยคิดว่าเป็นเพียงฝันกลางวัน ได้กลายเป็นความจริงที่คุณสร้างมันขึ้นมาเอง
คุณต้องกล้าตอบตัวเองตรงๆ ว่าทุกวันที่คุณใช้ชีวิตอยู่นี้ มันกำลังพาคุณไปหาชีวิตที่ฝันไว้ หรือแค่พาคุณวนกลับไปที่เดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเลิกเพราะไม่มีความฝัน แต่ล้มเลิกเพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง และเลือกที่จะอยู่กับคำว่า เอาไว้ก่อน ซึ่งเป็นคำเดียวที่ฆ่าความฝันได้เงียบและโหดร้ายที่สุด คุณจะเห็นคนมากมายที่มีศักยภาพ มีโอกาส มีความรู้ แต่ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน สุดท้ายก็หลงทางอยู่ในโลกแห่งความยุ่งเหยิง ทำงานหนักแทบตาย แต่ไม่เคยเข้าใกล้ชีวิตที่ต้องการเลยแม้แต่นิด อย่าปล่อยให้คุณกลายเป็นหนึ่งในนั้น อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป โดยที่ยังไม่รู้ว่าคุณกำลังจะไปไหน ชีวิตไม่เคยรอใคร และเวลาที่เสียไป มันไม่มีวันได้คืน หนึ่งวันของคุณมีค่า แต่จะมีค่าหรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณใช้มันเพื่ออะไร คุณอาจจะยังไม่พร้อม คุณอาจจะยังไม่เก่ง แต่คุณต้องเริ่ม เพราะการเริ่มต้นคือสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง คนเก่งทุกคนในโลกล้วนเคยเป็นมือใหม่ที่งมกับชีวิตเหมือนคุณ แต่พวกเขาไม่หยุด พวกเขาล้มแล้วลุก ผิดพลาดแล้วเรียนรู้ และที่สำคัญ พวกเขาเดินไปข้างหน้าแบบไม่หยุดนิ่ง การไม่มีเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม คือการอนุญาตให้ตัวเองใช้ชีวิตแบบตามน้ำ ซึ่งดูเหมือนไม่เป็นไรในวันนี้ แต่จะกลายเป็นความเสียใจที่รุนแรงในวันหนึ่ง วันที่คุณหันกลับมาแล้วพบว่า คุณเดินมาไกลมาก แต่ไม่ได้เข้าใกล้อะไรเลย
เพราะฉะนั้นอย่ารอให้ถึงวันนั้น อย่ารอให้ชีวิตเฉียดพลาด ถึงจะเริ่มเปลี่ยน คุณเปลี่ยนได้ตอนนี้ เริ่มจากวันนี้ด้วยสิ่งง่ายๆ แต่ทรงพลังที่สุด คือการเขียนเป้าหมายให้ชัดเจนที่สุด แล้วถามตัวเองว่า วันนี้คุณทำอะไรที่จะทำให้คุณเข้าใกล้มันมากขึ้นกว่าเมื่อวาน ถ้าคุณตอบไม่ได้ จงหยุดทุกอย่าง และเริ่มวางแผนชีวิตใหม่ เพราะคุณมีแค่ชีวิตเดียว และคุณสมควรใช้มันไปกับสิ่งที่มีความหมาย คุณอาจเคยมีช่วงเวลาที่ไฟแรง เคยบอกตัวเองว่าจะเปลี่ยนชีวิต จะเริ่มต้นใหม่ แต่ผ่านไปไม่นาน ไฟก็ค่อยๆ มอดลง เพราะคุณไม่มีระบบรองรับความตั้งใจ ไม่มีเป้าหมายชัดเจนที่คอยนำทาง ไฟที่ไม่มีเชื้อมอดเสมอ และความฝันที่ไม่มีเป้าหมายก็จางหายไปทุกครั้ง คุณไม่ต้องมีแรงบันดาลใจทุกวัน แต่คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนพอ ที่จะผลักให้คุณลุกขึ้น แม้ในวันที่หมดแรง และเดินหน้าต่อแม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครมาสร้างชีวิตให้คุณได้นอกจากตัวคุณเอง อย่าเอาความฝันของคุณไปฝากไว้กับความเมตตาของใคร อย่าใช้ชีวิตเพื่อรอให้โชคชะตามาเคาะประตู เพราะถ้าคุณไม่เริ่มเคาะก่อน ประตูมันก็จะไม่มีวันเปิด เป้าหมายจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลก คุณจะไม่เห็นแค่ปัญหา แต่คุณจะมองเห็นโอกาสซ่อนอยู่ในทุกความล้มเหลว คุณจะไม่กลัวอุปสรรค เพราะคุณรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันพาคุณเข้าใกล้จุดหมายมากขึ้นอีกก้าว คุณจะเริ่มมีวินัย ไม่ใช่เพราะมันง่าย แต่เพราะเป้าหมายมันสำคัญเกินกว่าจะละเลย คุณจะยอมตื่นเช้า ยอมทำงานหนัก ยอมอดทนต่อความเงียบ เพราะคุณรู้ว่า คุณไม่ได้ทำเพื่อวันนี้ แต่คุณกำลังสร้างอนาคตที่คู่ควรกับตัวคุณเอง และในวันที่คุณเจอความเหนื่อย ให้ถามตัวเองกลับไปว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้กำลังพาฉันไปที่ไหน ถ้าคำตอบคือ ใกล้ขึ้นกว่าเมื่อวาน คุณจงเดินต่อ เพราะแม้มันจะช้า แต่มันคือความคืบหน้าที่แท้จริง จงอย่าดูถูกสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำทุกวัน เพราะหินก้อนใหญ่ไม่ได้เกิดจากแรงผลักครั้งเดียว แต่มาจากแรงเล็กๆ ที่ค่อยๆ กด ค่อยๆ กระแทก ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า จนเกิดการเปลี่ยนแปลง เป้าหมายก็เช่นกัน มันไม่ใช่เรื่องของแรง แต่มันคือเรื่องของความต่อเนื่อง ขอแค่คุณไม่หยุด แม้บางวันจะไม่มีใครเห็น แม้บางวันจะไม่มีเสียงชื่นชม แต่จงจำไว้ว่า ความเงียบมักมาก่อนเสียงปรบมือ และความยากลำบากมักมาก่อนความภาคภูมิใจ ไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณกำลังพยายามแค่ไหน แต่คุณรู้ และแค่นั้นก็พอ เพราะสุดท้ายแล้ว คุณไม่ได้ทำเพื่อโชว์ใคร คุณทำเพื่อชีวิตของคุณเอง
คุณรู้ไหม คนส่วนใหญ่ไม่ล้มเหลว เพราะพวกเขาไม่มีโอกาส แต่พวกเขาล้มเหลว เพราะพวกเขาไม่พร้อมในวันที่โอกาสเดินเข้ามา ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการมีโอกาส แต่ไม่มีความสามารถพอจะคว้าไว้ เพราะงั้น ถ้าชีวิตยังไม่เปลี่ยน ก็อย่าเพิ่งโทษโชคชะตา แต่ให้ถามตัวเองว่า ฉันได้เตรียมตัวพร้อมแค่ไหน ในวันที่โอกาสมาถึง คนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้มีแค่ความฝัน แต่เขามีวินัย มีการฝึกฝน มีเป้าหมายที่ชัด และเขาอดทนมากพอ ที่จะไม่เปลี่ยนเส้นทางเพียงเพราะวันนี้มันยาก คุณไม่ต้องเร่งรีบ แค่มั่นใจว่าคุณเดินอยู่บนทางที่ถูก อย่าเปรียบเทียบความเร็วของตัวเองกับใคร เพราะปลายทางของคุณไม่เหมือนใครทั้งนั้น ชีวิตนี้ไม่ใช่สนามแข่ง แต่มันคือการเดินทางที่คุณต้องแน่ใจว่าทุกก้าวที่คุณเดินกำลังพาคุณเข้าใกล้คนที่คุณอยากเป็น อย่าหยุดเพียงเพราะไม่มีเสียงเชียร์ อย่าหวั่นไหวเพียงเพราะคนอื่นมองคุณด้วยสายตาไม่เชื่อมั่น เพราะไม่มีใครจะเข้าใจเส้นทางของคุณได้ดีเท่าตัวคุณเอง และจงรู้ไว้ การไม่ถูกรัก ไม่ได้แปลว่าไม่มีคุณค่า และการไม่ถูกรู้จัก ไม่ได้แปลว่าไร้ความหมาย ตราบใดที่คุณยังมีฝัน ตราบใดที่คุณยังลุกขึ้นทุกเช้าแล้วลงมือ ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยน แม้แต่ยังไม่มีใครเห็น แต่ตัวคุณจะรู้ดีว่ากำลังเติบโต จำไว้นะ โลกนี้ไม่เคยให้รางวัลกับคนที่แค่ฝัน แต่มันให้รางวัลกับคนที่เดินตามฝันนั้นด้วยเท้าเปื้อนฝุ่น เลิกอ้างว่าไม่มีเวลา เพราะคุณมีเวลาเท่ากับทุกคนบนโลก ต่างกันแค่ คุณใช้มันทำสิ่งที่มีเป้าหมาย หรือใช้มันฆ่าตัวเองช้าๆ ด้วยความเฉื่อยชา เป้าหมายต้องเขียนออกมาให้ชัด แผนต้องวางไว้ให้ละเอียด และการกระทำต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ เพราะถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ พรุ่งนี้ของคุณจะไม่มีวันเปลี่ยน และคุณจะอยู่ที่เดิม ในขณะที่คนอื่น เขากำลังเดินไปไกลจนคุณมองไม่เห็นฝุ่น อย่าให้ชีวิตเป็นเพียงแค่ความหวังที่ไม่มีทิศทาง แต่จงเปลี่ยนมันเป็นภารกิจที่คุณจะทำให้สำเร็จ ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นยอมรับ แต่เพื่อตัวคุณ มองกระจกแล้วภูมิใจในคนตรงหน้าได้อย่างเต็มหัวใจ เพราะสุดท้าย ชีวิตนี้มีแค่คุณคนเดียวเท่านั้น ที่เป็นผู้เขียนบท และเป็นพระเอกในเรื่องราวของตัวเอง ถึงเวลาปลุกตัวเอง ลุกขึ้น แล้วเดินตามเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่ฝันกลางวัน แต่เป็นชีวิตจริงที่คุณจะลงมือสร้าง เดี๋ยวนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามไว้ เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆในทุกๆวัน